โรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง บริหารงานโดย นายประมวลบุญชิต ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวสุธาสินีสุริยา รองผู้อำนวยการ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 28 คน ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 376 คน จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ใช้หลักการบริหารที่เป็นระบบตามหลักธรรมาภิบาล เน้นการมีส่วนร่วม ภายใต้วิสัยทัศน์ บริหารแบบมีส่วนร่วม ผู้เรียนมีคุณธรรม คุณภาพตามมาตรฐาน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยง ตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ที่เป็นเป้าหมายสูงสุดในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ให้สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1 คุณธรรมคุณภาพเป็นเลิศ โดยดำเนินการพัฒนายกระดับคุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู คุณภาพผู้บริหาร และคุณภาพของสถานศึกษา ให้เป็นวิถีใหม่ หัวใจคุณธรรม มีเป้าหมายที่ชัดเจน นักเรียนได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงเต็มตามศักยภาพ สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนสะอาดร่มรื่น น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้และปลอดภัย สถานศึกษามีความพร้อม ห้องเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐาน มีห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ คอมพิวเตอร์ ห้องฝึกอาชีพระหว่างเรียน ผู้เรียนได้รับการจัดการศึกษาตามมาตรฐานครบทุกสาระการเรียนรู้ ส่งเสริมการค้นหาตนเอง และแนวทางในการประกอบอาชีพในอนาคต มีกิจกรรมสร้างรายได้ระหว่างเรียน Learn to Earn อย่างสร้างสรรค์ ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนโดยเน้นกระบวนการ Active Learning ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง โดยมีครูเป็นโค้ช พัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ให้ผู้เรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ รวมทั้งใช้เทคโนโลยีในการแสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเอง มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลอย่างต่อเนื่อง มีการ AAR After Action Review เพื่อนำผลไปปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนการสอน อีกทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียนตระหนักในคุณค่าของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คณะผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาตนเองให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ ส่งผลให้โรงเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐาน และได้รับรางวัลเป็นที่ประจักษ์มากมายดังนี้ รางวัลโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนหมู่บ้านศีลห้า ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ผ่านเกณฑ์การพิจารณายกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว ครูและบุคลากรได้รับรางวัลดังนี้ นายกิติศักดิ์ เนสาย รางวัล HSK1 Award กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาดีเด่น นางสาวธันวลัยศิริยาน รางวัล HSK1 Award ครูผู้สอนเด็กพิการเรียนร่วมดีเด่น นายวรณัฐรุ่งเรือง รางวัล HSK1 Award กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีดีเด่น นางสาวนันพกาบุญลา รางวัล HSK1 Award ครูผู้สอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนดีเด่น นางสาวยนทิตาวิลามาศ รางวัล HSK1 Award ระดับประถมศึกษาดีเด่น นางณัฐริยวรรณศรียลา นางสุใจศรีชัย นายจักรพันธ์แสงวงศ์ ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ จากสพป.ศรีสะเกษเขต 1 ผลลัพธ์ที่เกิดกับนักเรียน รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันยุวบรรณารักษ์ส่งเสริมการอ่าน ระดับม.1 ถึงม.3 รางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันระบำมาตรฐานม.1 ถึงม.3 ในการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 รางวัลชนะเลิศอันดับ 1 เหรียญทอง เป็นตัวแทนเขตพื้นที่การศึกษา กิจกรรมการแข่งขันระบำมาตรฐานม.1 ถึงม.3 งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 จากการทุ่มเทกำลังแรงกาย แรงใจ ของคณะผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยง ตลอดจนการได้รับความอนุเคราะห์จากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วน ทำให้โรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยง ได้บ่มเพาะต้นกล้าที่มีความหลากหลาย เติบโตอย่างกล้าแกร่ง พร้อมที่จะแผ่กิ่งก้านสาขา เพื่อเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่สมบูรณ์ เป็นทรัพยากรที่มีคุณภาพสำคัญของชาติ นำความภาคภูมิใจสู่รั้วฟ้าขาว